สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายก็ลงทุ่งนะคะ แต่คนละหมู่บ้านเนาะ ก็หลายอาทิตย์แล้วเนาะไม่พาได้พาลงทุ่ง วันนี้ก็เลยลงซะเลย ดูนะคะ นาข้าวไม่มีน้ำนะคะเพื่อนๆ ชาวนาก็ใส่ปุ๋ยรอเนาะ ใส่ปุ๋ยรอน้ำ แห้ง แห้งนะคะ นาแห้งแล้งมากเลยนาตรงนี้นาหวานนะคะ นาหวานพรรษาก็เลยมาเป็นเดือนเนาะ นาที่นี่สูง นาบ้านนะคะ ไม่ใช่นาลุ่ม อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่านาท้ายบ้าน นาอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูกเนาะ เห็นเขาบอกว่านาบ้านคือติดบ้านหน่อยไม่ไกลนะคะ ก็จะติดบ้านก็จะสูงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะอยู่ข้างบนนะคะ เราไม่ได้ลงไปเนาะ เพราะว่ามันมีถนนสูงขึ้นมานิดหน่อย ขับขี่ผ่านมาก็เลยเห็นก็ใส่ปุ๋ยเนาะหว่านปุ๋ย ก็เลยจอดทำคลิปซะหน่อย นี่นะคะ ถามเขาบอกว่าหว่านปุ๋ยรอฝนนะคะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆ เนาะเราก็จะดูวิถีชีวิตชาวนาเขา แม้จะได้ผลน้อยในเมื่อลงทุนไปแล้วเนาะก็ต้องทำปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะไปใส่ตรงนั้นเนาะยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ดีตรงนั้นไม่ค่อยมีหญ้าเนาะดูข้าวใกล้จะตั้งท้องเลยบางที่นะตรงนี้ยังแปรเบาอยู่เลยเนาะถ้าเปรียบก็เหมือนกับอนุบาลนะคะ ทุกอาชีพมีการเสี่ยงเนาะชาวนาก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ อาชีพหนักด้วย อาชีพต้องหาเลี้ยงคนทั้งประเทศทั่วโลกเลยเนาะนะคะมองไปข้างหน้าก็จะเป็นต้นกระบกนะคะ ต้นกระบกก็สูงนะคะ สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จอดแวะดูข้าวหว่านปุ๋ยไปพลางๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูแลในช่องของแอดวายเนาะก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็จะมองความแห้งแล้งอยู่นะคะ ไม่รู้ฝนจะเทมาตอนไหนเนาะหว่านปุ๋ยครั้งนี้จะหว่านแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณนะคะ